สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับนะคะ แนวทางเนาะ แนวทางสูตรเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียว เอาลองดูนะคะ งวดก่อนนี่ก็ไม่พอได้เด้อค่ะ กับสูตรนี้นะคะ ตีลังกาเอานะคะ งบน้อยนะคะ ทุกคน เม็ดเดียวงบน้อยนะคะ สามตัวเม็ดเดียวนะคะ นี่แอดก็ได้จากตรงนี้ละค่ะ ตีลังกาเอานะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันเนาะ นี่นะคะ งวดก่อนนะคะ แอดให้ 6 นะคะ งบน้อยให้นะคะ นี่งบน้อยให้นะคะ 67 แล้วก็ 68 นะคะ หวยออก 98 เนาะ บ่ได้ดอกค่ะ 98 นะคะ 98 โอ้ หมานกันอยู่บ่ค่ะ 98 นะคะ 98 นี่นะคะ ตัดเอาแล้ว 678 นะคะ 678 เอา เม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ คลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียว โอ้ ของแม่งวดนี้ งวดนี้เลขแม่ได้มาก็สวยๆ เด้ล่ะค่ะทุกคนนะคะ เลขเพิ่นได้มาเนาะ เห็นกันหรือยังนะคะ ทุกคนนะคะ สวยอยู่เด้ เลขเพิ่นได้มา งวดนี้เพิ่นได้ 7 มานะคะ ห่วย รู้สึกว่าช่วงนี้ก็เดินดีอยู่เด้อค่ะ อันนี้เด้อเลขแม่ได้มานะคะ อันนี้สูตรเม็ดเดียวของแอดนะคะ ให้ชมอันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ทุกคนเด้อ มีสติให้ดูนะคะ ก็ยังหลุดอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ลองดูเด้อ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ทุกคน นี่สถิตินะคะ โอ้ย หวยออกหามเนาะ วันอาทิตย์ก็จะไม่หามบ่ 978 หวยหลักร้อย ทำไมหลักร้อยเดิน 69 เยอะจังช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น 898 เนาะ มันออก 898 898 87 นะคะ เออ เลขเริ่มเดินอันนี้แล้วนะคะ 2 หายไป 4 นี้ไม่มาเลยเนาะ ปีนี้ ปีนี้ 4 มาสองครั้งบ่ โอ้ สามครั้งอยู่เด้อ มาช่วงหนึ่ง นี่นะคะ สถิตินะคะ สถิติเม็ดเดียวของเรานะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดวัดดวงวัดใจนะคะ เม็ดสามตัวนะคะ สามตัวหางเดียวค่ะ ทุกคนนะคะ ซุยกับเสียดนะคะ ลองเอาไปตัดเล่นดูนะคะ ทุกคนเนาะ ห่วย เผื่อฟลุกนะคะ เผื่อฟลุก เผื่อ FC ชอบด้วยนะคะ นี่งวดก่อนให้งบน้อยนะ เสียดายนะคะ งบน้อยให้ 98 มันออกตัวนี้นะคะ เอา เดี๋ยวให้ดูเลขแม่ก่อน อันนี้เป็นสถิตินะคะ ทุกคนนะคะ เลขแม่เห็นคลิปกันหรือยังเนาะ เอา เผื่อ FC ชอบด้วยนะคะ เผื่อ FC ชอบด้วยนี่นะคะ เขาเน้นบนนะคะ เน้นบนค่ะทุกคนนะคะ อันนี้เผื่อ FC ชอบด้วยเนาะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เพิ่นได้ 7 มาค่ะ 7 นะคะ 72 73 74 237 ค่ะทุกคนนะคะ หวยมันจะไปลาวพัฒนาก่อนไหมนะคะ ทุกคนนะคะ มันจะไปลาวพัฒนาก่อนไหมคะนี่ เอาลองดูเด้อค่ะทุกคนนะคะ นี่ เผื่อมันไปลาวพัฒนาก่อนนะคะ ลองดูค่ะ <laughs> ดูเป็นแนวทางค่ะ เป็นทิศเป็นทางนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นทิศทางนะคะ ตัวนี้เป็นทิศทาง เผื่อชอบค่ะ ใครยังไม่เห็นนะคะ เผื่อ FC ยังไม่เห็นนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ สถิตินะคะ สติค่ะ ได้มาค่ะ มันได้มาส่วนมากเป็นเลขวิ่งนะคะ เป็นวิ่งค่ะ เป็นเน้นบนค่ะ เขาเน้นบนกันนะคะ งวดก่อนให้ 1 นะคะ ให้ 1 นะ งวดก่อนให้ 1 นี่บ่เข้าเนาะ อ้าว นี่นะคะ แคปเอาค่ะทุกคน นี่เด้อ ของแม่ได้มานะคะ แอดให้ดูอีกรอบนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย งวดก่อนเขาให้ 178 แหม นี่ หวยก็ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงละค่ะทุกคนนะคะ เอามาดูสูตรเม็ดเดียวของแอดนะคะ งวดนี้เนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวล่ำเวลานะคะ เป็นตะคือบ่เนาะจ้ะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ วิ่งนะคะ สายวิ่งนะคะ สายวิ่งรัฐบาลไทยต้องวิ่งแล้วฟันนะคะ ฟันแหลกลานบ่ค่ะทุกคนนะคะ แม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะคะ ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ ขึ้นหน้าใหม่แผ่นใหม่แล้วนะคะ แผ่นใหม่แหกหมานค่ะ ให้ 3 ค่ะทุกคนนะคะ 3 เป็นตะคือบ่เนาะจะ 3 นะคะ นี่นะคะ 3 นะคะ มาดูตัวเจาะเรานะคะ ทุกคนนะคะ มันสูตรให้นะคะ 34 35 36 37 38 นะคะ ทุกคนนะคะ งบน้อยนะคะ 39 นะคะ 39 30 นะคะ 390 ค่ะ ลองดูค่ะ 390 นะคะ จะมาไหม 360 ไหมนะคะ ทุกคนนะคะ 390 360 บ่ หวยออกวันอาทิตย์นะคะ หวยออกวันอาทิตย์นะคะ ทุกคน แล้วก็เลขวันอาทิตย์นี่ ห่วย บ่แม่นมันสิจั่งใดบ่ จะมี 7 มี 9 อีกบ่คะ หรือจะยังไง 34 35 36 37 38 39 30 นะคะ ปีนี้นะคะ หวยเคยออกอยู่บ่เนาะ 30 ค่ะ ปีนี้เหมือน <laughs> มันเคยมาไหมเนาะ 30 นะคะ ทุกคนนะคะ 3 นะคะ มันก็เดินอยู่นะคะ แต่ว่ามันเดินหลักร้อยนะคะ ถ้ามาปีนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ถ้ามันมา มันก็มาหลักร้อยเนี่ย หลักร้อยนะคะ มีช่วงหนึ่งที่มากระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยเนาะ แต่ถ้ามาอันนี้ก็มาหลักสิบหลักหน่วยนะคะ บนล่างบ่ค่ะ ก็มา 363 36 นี่เนาะ 63 มา 31 นะคะ ที่เหลือก็ 3 ยังไม่มาได้ช่วงนี้นะคะเนี่ยเนาะ นี่นะคะ มีช่วงนี้นะคะ ที่มันเดินออกต่ำๆหน่อยเนาะ อันนี้ก็ขึ้นสูงนะคะ ไม่รู้งวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนนะคะ ให้ 3 ค่ะ สูตรให้ 3 ค่ะ ของสูตรแอดนะคะ ให้ 3 34 35 36 37 38 39 30 นะคะ ทุกคน งบน้อยค่ะ ทุกคน งบน้อย อย่าลืมตีลังกาเอาเด้อ ผู้ใดมักค่ะ โอ้ ในตารางก็มีเด้ ตารางมี 3 ตัวเลยนะคะ 390 มีครบเลยนะคะ นี่ตาราง หวยบ่แม่นสิเข้าหรือบ่ 39 30 บ่ อ้าว มี 39 30 73 83 โอ้ ตระกูล 3 มีหมดเลยนะคะนี่ ถ้าไอ้นี่เนาะ ชนเม็ดเดียวแอดนะคะ เอา เข้ารอบอยู่เฮ้ย 37 38 39 30 39 30 นี่งบน้อยนะคะ เอาเข้าในตารางพอดีนะคะ ตารางก็ปังนะคะ ตารางก็เข้าดีนะคะ ทุกคนลองดูเด้อนี่ มีในตารางพอดีเนาะ 37 38 39 30 นะคะ อ้าว ไม่เหมือนใครนะคะ 0 ก็ไม่มาหลายงวดแล้วนะคะ 0 หายไปหลายงวดแล้วเด้นะคะ นี่เด้อ 34 แต่มันสตาร์ทที่ 34 นะคะ หวยขึ้นมาแบบนี้เนาะ 34 35 36 37 38 นะคะ 39 30 มีในตารางหมดเลยนะคะ ทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ 390 นี่ 390 นี่ ตัวอันนี้นะคะ ตัวงบน้อยนะคะ แสดงว่าหวยสิมี 0 มาแล้วบ่เนาะ เอาแคปเอาค่ะทุกคน อันนี้เป็นสูตรแอดนะคะ เม็ดเดียววัดดวงวัดใจนะคะ เผื่อไปเจอที่ไหนนะคะ เผื่อชอบค่ะทุกคนนะคะ หาหยิบจับไว้ 390 บ่ค่ะ โอ้ย บัดยามอีสอยอัน นี่ละค่ะ <laughs> ดังตัวไหนกันเนาะนะคะ ดังเลขเบิ้ลไหมนะคะ วันอาทิตย์นะคะ ก็มีสิทธิ์เบิ้ลนะคะ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสเบิ้ลอยู่ด้วยค่ะ เอาลองดูนะคะ ทุกคนนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ โอ้ แนวทางมันก็น่าลุ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ หมานเฮงปังโชคดีกันเด้อจ้ะ ให้โชคให้หมานบ่ค่ะ เอาแคปเอานะคะ ทุกคนแคปเอา สวัสดีค่ะ เอา นี่หน้าใหม่ของเราแล้วนะคะ สวัสดีจ้า โชคดีจ้า